ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ร้านกาแฟนะครับ มีสัญลักษณ์เป็นรูปเป็ด น้อยตัวสี เหลืองนะครับ Duck Xury นะครับ Duck Xury นะครับ Duck Xury อาจจะเพี้ยนมาจากคำว่า Luxury ที่แปลว่าหรูหรานั่นเองนะครับ ก็เป็นร้าน บรรยากาศสบายๆนะครับ มีต้นไม้ อ่า ร้านนี้อยู่ในอำเภอหลังสวนนะครับ จังหวัดชุมพร เนี่ยฮะ ผมไม่เคยมานั่งเลยนะครับ เพิ่งเพิ่งจะเพิ่งจะมาวันนี้แหละ ความจริงเขาเปิดมามานานแล้วนะครับ ธรรมดาเนี่ย ร้านกาแฟในอำเภอหลังสวนในส่วนมากแล้วก็จะ ผมก็จะไม่พลาดนะครับ จะนั่งทุกร้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านเล็กร้านใหญ่นะครับ ก็วันนี้ อ่า ลองมานั่งดูนะครับ ที่ Duck Xury นะครับ ก็พา พาภรรยามาด้วยนะครับ พาภรรยามาด้วยเพื่อที่จะ นั่งคุยพนักงานต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็เลยมาหากาแฟทานนะครับ มาดูบรรยากาศภายในร้านนะครับ นะฮะต้นไม้พวกนี้ก็คือต้นไม้ที่ ที่นำมาตกแต่งนะครับไม่ใช่ต้นไม้เดิมๆนะครับ น้ำตกก็เป็นน้ำตกที่จัดทำขึ้นมานะครับ ผมสั่งคาปูชิโน่ร้อนไว้นะครับ นะครับ ก็บรรยากาศร่มรื่นนะครับในร้านนะครับ ผมเลือกนั่งใต้ต้นใต้ต้นไม้ใหญ่ นะฮะ นี่นะครับ ต้นอะไร ไม่ทราบเหมือนกันว่าต้นอะไรนะฮะ นั่งหลังตัวเป็ดน้อยพอดี ผมว่าน่าจะเป็นคาปูชิโน่ของผมนะฮะมาแล้วนะครับ คาปูชิโน่ร้อน เธอสั่งเค้กเหรอ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมจะมีภารกิจที่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะฮะ ก็กะว่าจะเดินทางเย็นนี้ แต่ว่ามีแผนอยู่สองแผนในการเดินทาง ก็คือแผนแรกก็คือ จะเดินทางโดยรถสำนักงานนะฮะ ส่วนแผนที่สอง ที่ผมเตรียมไว้ก็คือผมจะเดินทางด้วยรถไฟนะครับ จะไปลงที่สถานีบางซื่อ แล้วก็ ต่อแท็กซี่นะครับ ไปมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ เพราะว่าผมมีภารกิจ ที่นั่นนะฮะมีภารกิจที่นั่น ก็พอดีภรรยาผมสั่งเค้กมานะฮะ หน้าตา ใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่ารสชาติไม่รู้เป็นยังไง เนี่ยฮะคาปูชิโน่ผม โชว์หน้าตาภรรยาหน่อยนะฮะ ก็หน้าตาก็งั้นๆเลยฮะก็ไม่มีอะไรมาก ดูกาแฟดีกว่าครับ <laughs> ภรรยาค้อนผมอีกแล้ว เขานี่ไม่ยอมเลยนะถ้าเขาชมเขาว่าไม่สวยไม่ได้เลยนะครับ อ่า ย้อนแสงมาไหม เปิดแล้วเปิดแล้ว เปิดแล้วเปิดแล้ว โอเคนะครับคาปูชิโน่ ก็เหมือนที่ว่านะครับ เดี๋ยวทานกาแฟนี้เสร็จก็ผมจะต้อง อ่าไปเตรียมตัวนะครับ ไปเพื่อที่จะเดินทางไป มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เดี๋ยวขออนุญาตชิมขนมสักคำหนึ่งนะ ด้านหน้านี่เป็น อะไรนะ เม็ด เมล็ด อัลมอนด์นะฮะ เมล็ดอัลมอนด์นะครับ ก็เป็น ช็อกโกแลต หวานครับ ผมไม่ชอบ น่าจะถูกปากภรรยาผมนะครับ แต่ว่าสำหรับผมไม่ชอบนะครับ ผมส่วนมากครับผม ไม่ชอบทานของหวานนะ โอเคนะครับ อย่าลืมติดตามช่อง YouTube ผมนะครับ pachill Channel นะครับ แล้วเดี๋ยวในช่วงไป มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ก็ ถ้ามีอะไรน่าสนใจผมก็จะ ทำคลิปวิดีโออัปโหลดขึ้นช่อง YouTube นะครับ อย่าลืมนะฮะ ติดตาม pachill Channel ด้วยครับผม